ซึ่งพูดถึงเรื่องการก่อเหตุความรุนแรงที่เกิดขึ้นต่อเนื่องนะคะต้องบอกว่าตอนนี้หลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมารวมถึงปี
ค่ะ
2553 เนี่ยก็มีเหตุการณ์เหตุระเบิดเกิดขึ้นบ่อยครั้งไม่ว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือเหตุการณ์การยิงนายไม้หนึ่งกุลนาทีกอกุลทีนะคะซึ่งทำให้ตอนนี้ตำรวจเองพยายามที่จะตามจับกุมคนร้ายโดยเตรียมที่จะขออนุมัติหมายจับ2คนร้ายแล้วขณะเดียวกันค่ะเมื่อวานนี้ตำรวจสามารถจับกุมผู้ต้องหาเหตุระเบิดแมนชั่นย่านบางบัวทองนะคะเหตุการณ์นี้ถ้าคุณผู้ชมคุณนิสาการจำได้เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ปี
ค่ะ
2553 ตอนนั้นเหตุระเบิดค่อนข้างรุนแรงเลยทีเดียวล่าสุดค่ะก็มีการควบคุมตัวนะคะแล้วก็มีการเปิดเผยจากพลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะที่บอกว่ามีการสอบปากคำนางอัมพรใจก้อนหรือที่เรียกกันว่าครูแขกนะคะเป็นผู้ต้องหาตามหมายของศาลอาญาร่วมกับเรื่องของข้อหาร่วมกันมีวัตถุระเบิดไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตจากเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อปี 2553 ค่ะก็คือเหตุระเบิดที่สมานเมตตาแมนชั่นอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีจากการสอบสวนนะคะก็พบว่านางอัมพรมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุระเบิดในพื้นที่สน.มีนบุรีตั้งแต่เมื่อวันที่ 29 มีนาคมที่ผ่านมาด้วยหลังจากที่มีการขยายผลก็พบว่าผู้ต้องหาเนี่ยเกิดทำการก่อเหตุในพื้นที่มีนบุรีและเป็นกลุ่มเดียวกับการก่อเหตุระเบิดที่สมานเมตตาแมนชั่นโดยมีนายกสิดิษฐ์ธนรัตน์นักธุรกิจผู้เป็นคนค้าปุ๋ยยูเรียแถบตะวันออกกลางเป็นหัวหน้ากลุ่มแล้วก็ให้เช่าบ้านนะคะที่มีนบุรีเป็นจุดที่พบระเบิดซึ่งพนักงานสอบสวนสน.มีนบุรีก็ได้ขออนุมัติหมายจับนายกสิแล้วด้วย ทั้งนี้ค่ะคดีระเบิดที่มีนบุรีก็มีการพบคนร้าย 10 คนด้วยกันและอยู่ระหว่างการพิสูจน์ทราบเพื่อทำการออกหมายจับหากพบว่านางอัมพรมีส่วนเกี่ยวข้องก็จะขออนุมัติหมายศาลเพื่อที่จะจับกุมต่อไปขณะเดียวกันนะคะวันนี้เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานได้เก็บ DNA แล้วก็พิมพ์ลายนิ้วมือไปเปรียบเทียบกับหลักฐานในจุดเกิดเหตุและยังไม่สามารถเปิดเผยผลการสอบสวนได้ค่ะ ส่วนอีกหนึ่งคดีค่ะเกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะก็คือคดีที่คนร้ายยิงนายกมลดวงผาสุกหรือไม้หนึ่งกอกุลทีกวีเสื้อแดงเสียชีวิตบริเวณลานจอดรถร้านอาหารย่านซอยราชประเขา 24 ค่ะตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนครอบคลุมทุกประเด็นสอบสวนภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยนะคะรวมถึงรถมาสด้าต้องสงสัยซึ่งอยู่ระหว่างการพิสูจน์ทางด้านของพันตำรวจเอกธนวัฒน์วัฒนกุลผู้กำกับการสน.โชคชัยเตรียมเรียก ทีมสืบสวนค่ะเข้าประชุมหารือติดตามความคืบหน้าหลังจากที่ตรวจสอบภาพกล้องวงจรปิดแล้วก็เห็นภาพคนร้ายชัดเจนด้วยคาดการณ์นะคะว่าสามารถยื่นศาลขออนุมัติหมายจับได้2ผู้ต้องหาภายในวันนี้อย่างแน่นอน